เจ๊หมูกลับมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้มาแจกสูตรน้ำพริกกุ้งเสียบ รสชาติเข้มข้นทานคู่กับผักสดก็คือดีมากเลยค่ะ กุ้งไซส์กำลังพอดี พริกแกงหอมอร่อยเผ็ดเค็มหวานกลมกล่อมลงตัวค่ะ ทำขายใส่กระปุกก็เลิศ ทำแจกเพื่อนบ้านก็ดี ถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ นำหอมแดงมาซอยให้ได้ขนาดเท่าๆกัน เวลาที่เรานำไปเจียวจะได้มีสีเหลืองสวยเท่าๆกันค่ะ ต่อด้วยการนำกระเทียมมาโขลก วันนี้เดียนใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ หอมๆกันเลยค่ะ ต่อมาเราจะเจียวหอมแดงแล้วก็กระเทียมกันค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยน้ำมัน แล้วก็ตามด้วยหอมแดงค่ะ เปิดเตาใช้ไฟกลางค่อยไปทางอ่อน ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆให้สีสวยเลยนะคะทุกคน ได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เจียวกระเทียมกันต่อเลยค่ะ ตักกระเทียมที่โขลกไว้ใส่ลงในกระทะ ใช้ไฟกลาง เจียวไปเรื่อยๆจนกระเทียมสีเหลืองแล้วก็กรอบดีเลยนะคะ เรียบร้อยก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ต่อด้วยการเตรียมกุ้ง นำกุ้งแห้งมาทอดให้กรอบดีเลยค่ะ ไซส์ของกุ้งแห้งก็เลือกได้ตามชอบเลยนะ วันนี้เดียนใช้เป็นไซส์กลางๆค่ะ เมื่อกรอบดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะ เตรียมของเรียบร้อยแล้วก็พร้อมลงมือทำน้ำพริกกุ้งเสียบกันแล้วค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยน้ำตาลปี๊บหนึ่งร้อยกรัม กะปิสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกสี่ช้อนโต๊ะ เปิดเตาใช้ไฟอ่อนค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นตามด้วยกุ้งแห้งที่เราทอดเอาไว้ค่ะ กระเทียมเจียว หอมเจียว พริกทอดค่ะ นำไปโขลกมาแล้วนะ จากนั้นก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ให้น้ำพริกของเราส่งกลิ่นหอมดี เมื่อเข้ากันดีแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำพริกกุ้งเสียบสูตรนี้ทำง่าย ทำใส่กระปุกเอาไว้ขายก็เลิศค่ะ ทำทีนึงเก็บเอาไว้ในตู้เย็นทานได้หลายวันเลยนะคะ ใครที่จะทานกับผักสดผักลวกเพิ่มไข่ต้มเข้าไปก็จัดได้ตามชอบเลยค่ะทุกคน รสแซ่บนัวกลมกล่อมอร่อยมาก อย่าลืมแชร์สูตรนี้เอาไว้ทำตามกันนะคะ เดียนขอตัวไปทานข้าวก่อนจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ